สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือภาษาพาทีวรรณคดีลำนำเล่มนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วนะคะ เปิดไปนะคะในหน้าที่แปด ที่คุณครูสั่งการบ้านเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเรามาเจอกันในแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆนะคะไปหยิบหนังสือภาษาพาทีวรรณคดีลำนำป หนึ่งนะคะ เล่มที่คุณครูสั่งการบ้านไปที่เป็นคู่มือเตรียมสอบนะคะ เล่มสีฟ้าๆที่มีเด็กสี่คนข้างหน้า จากนั้นแล้วเปิดไปหน้าสิบห้าค่ะ การบ้านที่คุณครูสั่งไป ในเรื่องนี้นะคะก็คือการเขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำอ่ะตอนที่ห้านะคะ ให้อ่านสะกดคำและแจกรูปให้ถูกต้อง ดูตัวอย่างนะคะ เขาให้คำมานะคะ คำว่าดีใจอ่ะคำว่าดีใจเขาให้อ่านสะกดคำนะคะ ดอ อี ดี จอ ไอ ใจอ่ะอ่านว่าดีใจนะคะอ่ะพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งกันอ่ะข้อที่หนึ่งคำแรกค่ะ อ่านว่าอะไรคะอ้าวอ่านตามคุณครูนะคะ พอ อู ภู
พอ อู ภู ผอ
ผอ อา ผา
ผอ อา ผา
อ้าวอ่านว่าภูผา
ภูผา
อ่าเรามาอ่านเรามาเขียนกันเลยนะคะอ่าคำแรกนะคะคำว่าภู พอ อู อ่านว่าภู คำที่สอง ผานะคะ ผอ อา ผา อ่านว่าภูผา อ่ะคำที่สองค่ะ คำว่าใบโบก อ่ะสะกดตามคุณครูนะคะ บอไอใบ
บอไอใบ
บอโอกอโบก
บอโอกอโบก
อ่ะอ่านว่าใบโบกนะคะอ่ะเรามาเขียนคำอ่านกันนะคะ บอ ไอ สระไอไม้ม้วนนะคะ บอ ไอ ใบ บอ โอ กอ โบก อ้าว กระดานคุณครูไม่พอนะคะ นักเรียนเขียนได้ไหมเอ่ย อ่ะ คำที่สาม คำว่า ดูแล อ้าว สะกดนะคะ ดอ อู ดู
ดออูดู
ลอ แอ แล
ลอแอแล
อ่ะ ดูแลนะคะ อ่ะ สะกดค่ะ ดอ อู อ่านว่าดู ลอ แอ แล อ่ะ อ่านว่าดูแลนะคะ ทันไหมเอ่ยเด็กๆ อ่ะ ข้อที่สี่ คำว่าพ่อแม่ อ่ะ สะกดนะคะ อ่านพร้อมๆกับคุณครู พอ อ พอ
พออพอ
ไม้เอก พ่อ
ไม้เอกพ่อ
มอ แอ แม
มอแอแม
ไม้เอก แม่
ไม้เอกแม่
อ่ะ อันนี้นะคะ คำมันจะยาวให้นักเรียนนะคะ หาไม้บรรทัดมาตีเส้น มาตีเส้นนะคะ แบ่งครึ่ง อ่า กระดาษของนักเรียนนะคะ ให้ ให้ได้ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอเขียนนะคะ เพราะว่าคำมันค่อนข้างยาวนะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูแบ่งครึ่งกระดาษก่อน อ่ะ ใช้ดินสอขีดแบบนี้นะคะ แบ่งครึ่งเนาะ อ่ะ จากนั้นแล้ว ให้เขียนนะคะ อ้าว คำแรกพอ อ่า เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบสระอุตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเด็กๆจะมองไม่เห็น แต่เด็กๆไม่ต้องลบออกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียน พอดีว่าดินสอของคุณครูมันใหญ่ แล้วมันก็เลยเต็ม เต็มไอ้นี้ อ๋อ อ่ะ คำว่าพ่อนะคะ พอ อ อ่านว่าพอ อ่ะ พอ อ พอ ไม้เอก คำว่าไม้ เอก อ่านว่าพ่อ อ่ะ คำต่อไปแม่ มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ อ่ามองเห็นไหมคะ เดี๋ยวคุณครูลบเส้นออกนิดนึง อ่ะ ข้อต่อไป คำว่ามาหา สะกดนะคะ มออามา
อามา มอ
หออาหา
หออาหา
อ่ะ มาหา เขียนนะคะ มอ อ่ะ เส้นลงเล็กลงนะคะ จะได้เขียนเห็น มอ อา มา หอ อา หา อ่ะ มาหานะคะ เด็กๆมองเห็นไหมเอ่ย อ่ะ คำต่อไป ข้อที่หก คำว่าใบบัวนะคะ อ่ะ ใบบัว บอไอใบ
ใบ บอไอใบ
บออัวบัว
บออัวบัว
ใบบัว
ใบบัว
อ่า อ่านนะคะ เขียนคำอ่าน บอ ถ้านักเรียนมันไม่พอ หรือว่ามันอาจจะ อ่า ตัวหนังสือที่นักเรียนเขียนมันอาจจะใหญ่ นักเรียนแบ่งครึ่งบรรทัดเหมือนข้อตะกี้ได้นะคะ อ่า บอ บอใบไม้เนาะ บอ สระไอไม้ม้วน บอไอ อ่านว่า ใบ บอ อัว อ่านว่า บัว ใบบัวนะคะ ข้อต่อไป คำว่ามีเพื่อน อ่ะ สะกดนะคะ มออีมี
มออีมี
พอเอือนอเพื่อน
พอเอือนอเพื่อน
ไม้เอกเพื่อน
ไม้เอกเพื่อน
อ่ะ อ่านว่ามีเพื่อน
มีเพื่อน
อ่ะ คำนี้ค่อนข้างยาวนะคะ เราแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง อ่า กระดาษเลย เราจะได้เขียนได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่พอเนาะ อ่ะ แบ่งครึ่งกระดาษ เสร็จแล้วเขียนเลยค่ะ มอ อี มี อ่ะ พอ เอือ สระเอือนะคะ พอเอือ นอ อ่านว่า เพื่อน อ่ะ พอเอือนอ เพื่อน เพื่อนก่อนนะคะ ไม้เอก อ่านว่า เพื่อน อ่ะ คำต่อไปค่ะ ข้อที่แปด คำว่า ปูนา อ่ะ สะกดนะคะ ปออูปู
ปออูปู
นออานา
นออานา
ปูนา
ปูนา
อ่ะ มาเขียนนะคะ ปอ อู อ่านว่า ปู นอ อา อ่านว่า นา อ่า ปูนา ข้อที่เก้า อ่า อ่านว่า ตาดู อ่า สะกดนะคะ ตออาตา
ตออาตา
ดออูดู
ดออูดู
ตาดู
ตาดู
อ่า เขียนค่ะ ตอ เวลานักเรียนเขียนสะกดไปด้วยนะคะ ตอ อา อ่านว่า ตา ดอ อู อ่านว่า ดู ตาดูนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่สิบ คำว่า รักพ่อแม่ อ่ะ ก่อนเราจะเขียนเราแบ่งครึ่งเส้นบรรทัดก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคำมันยาวนะคะลูก เวลาเขียนนะคะ ลูกไม่ต้องเขียนตัวใหญ่มาก เพราะว่า อ่า เดี๋ยวมันจะเต็มช่องบรรทัดนะคะ อ่ะ คำว่า รออะกอรัก
รออะกอรัก
พออพอ
พออพอ
ไม้เอกพ่อ
ไม้เอกพ่อ
มอแอแม่
มอแอแม
ไม้เอกแม่
ไม้เอกแม่
รักพ่อแม่
รักพ่อแม่
เก่งมากค่ะ เอาเขียนนะคะ รอ อะ สระอะ เวลาไม่มีตัวสะกดสระอะจะอยู่ด้านข้างของพยัญชนะนะคะ รออะกอ อ่านว่ารัก พอมันมีตัวสะกดแล้วสระอะมันจะขึ้นไปเป็นไม้หันอากาศนะคะ อ่า คำต่อไป พอ อ พอ ไม้เอก อ่านว่า พ่อ อ่า มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ อ่า หน้านี้นะคะ เสร็จแล้ว ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันเด็กๆค่อยๆทำไปนะคะ กดหยุดสต็อปคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งไปให้ก็ได้ ถ้านักเรียนไม่ทันนะคะ อ่า เสร็จแล้วเปิดไปหน้าต่อไปค่ะ อ่า หน้าต่อไปนะคะ เขาให้นักเรียนนะคะ เขียน เป็นเรื่องของการเขียน การเขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆนะคะ หน้านี้คือตอนที่หก ให้นักเรียนวาดรูปสัตว์ที่นักเรียนนะคะ ชอบมากที่สุด ตั้งชื่อภาพแล้วเขียนบอกส่วนต่างๆของสัตว์นั้นๆนะคะ จำได้ไหมที่เราดูเรื่องของใบโบกใบบัว เขาจะมีชี้ว่าอันนี้คือหู อันนี้คือหาง อันนี้คืออ่าขา อันนี้คืองวง อ่ะ คุณครูให้นักเรียนวาดรูปนะคะ หนึ่งรูปสัตว์อะไรก็ได้ที่เราชอบ อ่ะ สมมุติว่าคุณครูวาดรูปกระต่าย กระต่ายนะคะ ดูให้สวย ดูให้เหมือนกระต่าย กระต่ายของคุณครู เอ๊ะ ใช่กระต่ายไหมนะ อ่ะ มีหูสองข้าง เป็นกระต่ายและ มีลูกกระตา อ้าว อันนี้คือจมูก อันนี้คือปากของกระต่าย อ้าว อันนี้มีแขน มีขา เอ๊ะ มองไม่เห็นหางไม่เป็นไร อ่ะ เสร็จแล้วทำยังไง อันนี้ลูกก็ชี้ค่ะ ชี้ลูกศร อันนี้คืออะไรคะ ที่คุณครูชี้ คืออะไรคะลูก
หออูหู
อ่า เก่งมากค่ะ อ่า หอ อู หู อ้าว อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรของมัน แขนขาของกระต่ายเนาะ แขนเนาะคะ ใช่ไหมเอ่ย มือ หรือว่าอะไรดี เรียกว่าอะไรดีคะ อ้าว แขนแล้วกันเนาะ ลูกก็เขียนแขน ส่วนนี้คืออะไรคะ
ขออาขา
อ่า ขออาขา อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไร
ตออาตา
ใช่ค่ะ อันนี้ตออาตา อ้าว อันนี้คืออะไร
ปออารอปาก
อ่า อันนี้อ่านว่าปาก ปอ อากอ ปาก อ่า เท่านี้ก็ได้ค่ะ เขียนบอกแบบนี้ ดูให้เหมือนกระต่ายนะคะ ของคุณครู อ่า คุณครูเพิ่มถุงหน้าท้องให้มันเป็นกระต่าย อ่า เพิ่มหูเสร็จแล้วทำยังไง ระบายสีด้วยจะได้สวยนะคะ ไม่จำเป็นต้องวาดกระต่ายอะไรก็ได้ที่ลูกชอบ จะเป็นหมูหมากาไก่แมว สุนัขอะไรก็ได้ ทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
อ่า เก่งมาก อ่า คุณครูไปหน้าถัดไปเลยนะคะ อันนี้ให้ลูกไปวาดเองได้เลย การบ้านที่คุณครูให้นะคะ ให้ลูกทยอยทำเนาะ ไม่ต้องรีบทำนะคะ อ่ะ ดูในหน้าที่ สิบเจ็ด เป็นเรื่องของการเขียนเช่นกัน อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ให้นักเรียนนะคะ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดหนึ่งจบ เอาแบบตัวกลม ตัวเหลี่ยมก็ได้แล้วแต่เลย จะให้สวยเห็นตัวกลมๆ ตัวให้มันเสมอกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลย อ่ะ คุณครูใช้ตัวเล็กนิดนึง อ่ะ เขียนคำว่าเพื่อนภูผาตรงกลางนะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ อ่ะ คุณครูเปลี่ยนสีปากกาดีกว่า สีนี้มองไม่ค่อยเห็น คุณครูเอาสีแดงแล้วกันเนาะ อ่ะ เพื่อน ภูผา อ่า เขียนกลางหน้ากระดาษแบบนี้ ต่อไปให้ย่อหน้าให้ลงมาอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ ภูผา แล้วก็เว้นช่องไฟให้มันเสมอกัน ดู แล ดูแลใคร ภูผาดูแลใครคะ ภูผาดูแลใคร
ใบโบกใบบัว
อ่า ใช่ค่ะ ภูผาดูแลใบโบกใบบัว ใบ โบก อ่า บรรทัดต่อไป อ่า เขาเว้นบรรทัดพอไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูนับบรรทัดก่อน ถ้าเว้น หนึ่ง สอง สาม อ่า เว้นแค่ แค่ อ่า บรรทัดของแต่ละอันนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวบรรทัดไม่พอ ภูผา ดู แล ใบบัว อ่า บรรทัดต่อไป ภูผา มี เพื่อน ข้างตัว อ่า ชื่อ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อใบ
โบ
บัว ชื่อ ชื่ออะไรคะ
ใบโบกใบบัว
อ่า ชื่อใบ โบก อ่า ได้ไหมคะ อันนี้ค่อยๆคัด คัดสวยๆ คุณครูอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าคุณครูเขียนบนหน้าจอมันไม่เหมือนกับที่เราเขียนกระดาษ อ่ะ อันนี้เด็กๆคัดได้อยู่แล้ว อ่า ไปอีกหน้านึง ทันไหมเอ่ย อ่ะ อันนี้หน้าสุดท้ายของเล่มนี้นะคะ เด็กๆคุณครูบอกแล้วว่าไม่ต้องรีบทำ ค่อยๆทำ ทำไปวันละหน้าสองหน้ากลับมาดูคลิป แล้วก็อ่านเวลาเด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆอ่านด้วย อ่ะ ดูในหน้านี้นะคะ หน้าที่ สิบแปด เรื่องของหลักการใช้ภาษา เรื่องนี้นะคะ ตัวชี้วัดก็คือต่อคำคล้องจองง่ายๆ อ่ะ ในตอนที่ แปด ให้วงกลมคำคล้องจองต่อไปนี้นะคะ อ่ะ ดูตัวอย่าง คำแรกเขาให้มา อ่ะ อ่านว่าอะไร ตออะไรคะ
ตอ
ตออา
อา
ตา
ตา
ดออู
อูด
ดู
ู
ตาดูอ่ะ
ตาดู
ปออู
ปูปู
ปูนออานา
นออา นา
ป
ปูนา
ูนา เขาให้นักเรียนดูคำคล้องจอง เห็นไหมเหมือนที่คุณครูอธิบายให้ฟังไปเมื่อคราวที่แล้วจำได้ไหมคะ อ่ะ คำคล้องจองอันนี้ก็คือคล้องจองพยัญชนะนะคะ มาดูคำแรก อ้าว คำแรกคำว่าอะไรสะกดเพราะ อ่ะ สะกดตามคุณครูนะคะ อ อา อา
ออาอา
รอ อี ลี
รออีลี
อารี
อาลี
ดอ อี ดี
ดออีด
จีอ ไอ ใจ
จอไอใจ
ดีใจ
ดีใจ
อ่ะ ให้นักเรียนนะคะ วงกลมล้อมรอบคำที่มีเป็นคำคล้องจอง คำนี้คือคำว่าอะไร คำว่าอะไรคะ สระอะไรที่เป็นคำคล้องจอง
สระอี
อ่า สระอี ใช่ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบคำสระอีเลย อ่า วงกลมล้อมรอบคำสระอี คำว่ารีกับคำว่าอะไรคะ ดีนั่นเอง อ่า วงเสร็จหรือยัง อ่า เก่งมาก อ่า คำที่สอง พออูภู
พออูภู
ผออาผา
ผออาผาภูผา
ภูผา อ่ะ มออามา
มออามา
หออาหา
หออาหา
มาหา
มาหา
อ้าว คำนี้วงกลมล้อมรอบคำว่าอะไร
มา
คำว่า
ภูพออู
คำ คำว่าอะไรคะ
พออูภูผออาผา
สระอะไรลูก สระอะไร
สระอา
อ้าว สระอา วงกลมล้อมรอบคำว่าผา กับคำว่าอะไร คำว่ามานะคะ อ่ะข้อที่สามพออพอพอไม่เอกพ่อ
พออพอพอไม่เอกพ่อ
มอแอแม่แม่ไม่เอกแม่
มอเอแมแมไม่เอกแม่
พ่อแม่
พ่อแม่
กอแอแกแกไม่เอกแก่
กอแอแกแกไม่เอกแก่
ถอเอาเถาเถาไม่เอกเท่า
ถอเอาเถาเถาไม่เอกเท่า
แก่เท่า
แก่เท่า
อ้าวคำนี้คำคล้องจองคือสระอะไร คำว่าอะไรคะ
เอ
อ่าสระแอถูกต้องอ้าวคำว่าแม่มอแอแม่แม่ไม่เอกแม่กับคำว่ากอแอแกแกไม่เอกแก่
สระเอ
สะกดไปด้วยนะคะเด็กๆอ้าวข้อที่สี่มออามา
มออามา
ดออูดู
ดออูดู
มาดู
มาดู
หออูหู
หออูหู
กออากา
กออากา
หูกา
หูกา
อ้าวคำคล้องจองคือสระอะไร
อู
อ่าเก่งมากสระอูค่ะคำว่าดออูดูกับคำว่าอะไร หออะไร
หออูหู
ใช่ค่ะหออูหู ข้อที่ห้า บอไอใบ
บอไอใบ
บอโอกอโบก
บอโอกอโบก
ใบโบก
ใบโบก
ยอโอกอโยก
ยอโอกอโยก
ตออัวตัว
ตออัวตัว
โยกตัว
โยกตัว
อ้าวคำนี้คือสระอะไรคะ
โอ
อ่าสระโอคือคำว่าบอโอกอ โบกกับคำว่ายอโอกอ
โบก
โยกนั่นเอง ข้อที่หก อ่า ข้อที่หกบอไอใบ
ใบ
บออัวบัว
บออัวบัว
ใบบัว
ใบบัว
หออัวหัว
หออัวหัว
ตอโอโต
ตอโอโต
หัวโต
หัวโต
อ้าวคำนี้สระอะไรคะ สระอะไรลูก คำว่าอะไรเอ่ยสระอะไร สระอัวค่ะอ่าคำนี้สระอัวบออัวบัว กับคำว่าหออัวหัวอ่า ข้อที่เจ็ดงออางา
งออางา
ดออีดี
ดออีดี
งาดี
งาดี
มออีมี
มออีมี
ขออาขา
ขออาขามีขา
มีขาอ้าวคำนี้คำอะไรคะสระอะไรลูก
สระอ
อ่าสระอีคือคำว่าดออีด
ี อีดีี
กับคำว่ามออีม
อี มี
เก่งมากครับ อ่าข้อที่แปดตออาตา
ตออาตา
มออามา
มออามา
หออาหา
หออาหา
ดออูดู
ดออูดู
หาดู
หาดู
อ่าคำนี้คำคล้องจองสระอะไร
อา
อ้าวสระอาคำว่ามา กับคำว่าหานั่นเองเก่งจังเลยอ้าวข้อที่เก้าคำนี้นะคะสระอะไรคะลูกสระอะไร
อ
อ่ะ สูระอู คำว่าหออูหู ถออูถู อ่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่สิบ ดออูดู
ดออูดูลอแอแล
ลอแอแล ดูแล
ดูแล
อ่ะ จอแอแจ
จอแอแจ
กออะนอกัน
กออะนอกัน
แจกัน
แจกัน
อ่ะ คำนี้สระอะไรคะ
เอ
อ่ะ เก่งมากค่ะ สระแอ คำว่าแล กับคำว่า จอแอแจ อ่า ทันไหมคะเด็กๆ เสร็จแล้วทำยังไง ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกอ่านนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปอ่าน อ่า เนื้อเรื่องของภูผาเมื่อเมื่อสักครู่นี้ในหน้าที่ สิบเจ็ด เสร็จแล้วทำยังไง อัดคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูดู อ่านแบบนี้ค่ะ อ่านสะกดคำ พอเอื้อนอเพื่อนเพื่อนไม่เอกเพื่อน พออูภูผออาผา เพื่อนภูผา อ่านแบบนี้ อ่านส่งมาให้คุณครูแล้วคุณครูจะให้คะแนนนะคะ อ่า เสร็จแล้วทำยังไง เดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปต่อไป เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องเพื่อนกันในบทที่สามนะคะ ให้เด็กๆนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาสอนอ่านในเรื่องนี้ เมื่อเช้านี้คุณครูส่งคลิปของคณิตศาสตร์ไปให้ดู นักเรียนทยอยทำ ยังไม่ต้องรีบทำนะคะ ยังไม่ต้องรีบทำให้ให้เสร็จ อ่า ให้ไม่ต้องทำไว รอคุณครูส่งคลิปไปให้ดูแล้วเรียนไปพร้อมกัน เพราะว่าถ้าทำมาผิด เดี๋ยวมันจะต้องแก้ไขนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจ ทีละหน้าทีละหน้า หน้าไหนที่คุณครูให้ทำแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาคุณครูจะได้ตรวจให้ว่านักเรียนทำถูกต้องไหม ไม่ยากนะคะเด็กๆ จำไม่ได้ทำไม่ทันเปิดกลับไปดู มันไม่ยาก อย่าลืมนะคะ อ่านหนังสือเยอะๆ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เราไม่ได้มาโรงเรียน ฉะนั้นนักเรียนต้องอ่านหนังสือทบทวนเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอที่จะทำได้ไหมคะในแบบฝึกหัด ถ้าทำไม่ได้นะคะ กลับไปเปิดทบทวน หรือเอาหนังสือภาษาพาทีนะคะ มาอ่านซ้ำๆ แล้วก็ไปตอบคำถาม แต่คุณครูคิดว่ามันไม่ยากเลย ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ให้นักเรียนดูแลตัวเองนะคะ ออกไปบ้านก็ใส่แมส พกเจลล้างมือไปตลอด แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ